แล้วหุ่นยนต์ขั้นสูงคืออะไร
หุ่นยนต์ที่มีความสามารถมากกว่าหุ่นยนต์ทั่วไป โดยเน้นความฉลาด ความยืดหยุ่น และทำงานใกล้เคียงกับมนุษย์หรือเหนือกว่ามนุษย์ในบางเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น โรงงานผลิตเกียร์แห่งหนึ่งในประเทศเนเธอร์แลนด์นำหุ่นยนต์มาใช้ในการหยิบและวางจัดการในสายการผลิตโลหะ ความปลอดภัยกู้ภัยที่นี่คุณจะได้อ่านเกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่สามารถรองรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยการเซ็นเซอร์ระดับสูง
หุ่นยนต์ขั้นสูงคิดเองได้เหมือนมนุษย์เลยใช่ไหม
หุ่นยนต์ทำงานตามที่โปรแกรมหรือระบบ AI สั่งเท่านั้น ไม่ได้มีความรู้สึกหรือมีสติเหมือนมนุษย์
แล้วหุ่นยนต์ขั้นสูงจะแย่งงานทั้งหมดของมนุษย์ไหม
หุ่นยนต์แค่ช่วยงานที่อันตรายหรือหนักเกินไปเท่านั้น แต่หลายงานยังต้องใช้มนุษย์เช่นการตัดสินใจที่ซับซ้อน งานสร้างสรรค์ เป็นต้น
หุ่นยนต์ขั้นสูงไม่ทำงานผิดพลาดเลยแม้แต่นิดเดียว
ยังมีข้อจำกัด พลาดได้ถ้าเจอสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อน จึงต้องมีคนคอยดูแล หรือแก้ไขปัญหาเมื่อระบบทำผิดพลาด ดังนั้นแล้วหุ่นยนต์ชั้นสูงเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้มนุษย์มีความสะดวกสบายมากขึ้น ปลอดภัย แต่ไม่ใช่มนุษย์ 100% และไม่สามารถทำแทนมนุษย์ได้ทั้งหมด แต่เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะนั่นเอง